ตรวจจับโลหะในการตรวจอุปกรณ์เพื่อแสดงถึงมาตรฐานของอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงเพื่อความมั่นใจในการออกรางวัลทุกๆครั้งด้วยนะครับ
ไม่ ค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามการออกรางวัลกันต่อนะครับ
ละหนึ่งหมายเลขค่ะ
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
กรรมการท่านแรกค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขเจ็ด
กรรมการท่านแรกค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขเจ็ด
นายธนพจน์หงสาวรากูลนะคะ
นายคณพจน์หงสาวรางกูลนะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
กรรมการท่านที่สองนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขเก้า
กรรมการท่านที่สองนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขเก้า
นางสาวช่อผกาวิริยานนท์ค่ะ
นางสาวช่อปกาวิริยานนท์ค่ะ
พิธีกรโทรทัศน์และกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ
พิธีกรโทรทัศน์และกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ
ยูคอมมิวนิเคชั่นจำกัดเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะ
ยู Communication จำกัดเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะ
กรรมการท่านที่สามนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งค่ะ
กรรมการท่านที่สามนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งค่ะ
พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนนะคะ
พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนนะคะ
นายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ
นายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ
กรรมการท่านที่สี่ได้แก่กรรมการหมายเลขแปด
กรรมการท่านที่สี่ได้แก่กรรมการหมายเลขแปด
นายธนชนสุทธสุวรรณ
นายธนชนสุทธสุวรรณ
นิติกรชำนาญการฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการ
นิติกรชำนาญการฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการ
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
กรรมการท่านที่ห้าได้แก่กรรมการหมายเลขห้า
กรรมการท่านที่ห้าได้แก่กรรมการหมายเลขห้า
พันตำรวจเอกธนาทิพย
พันตำรวจเอกธนาทิต
์วงศ์ไวยรักษ์นะคะ
วงศ์ไวยรักษ์นะคะ
รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจ
รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจ
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
และกรรมการท่านสุดท้ายได้แก่กรรมการหมายเลขหก
และกรรมการท่านสุดท้ายได้แก่กรรมการหมายเลขหก
นายฤชาวราธรนะคะ
นายรุชาวราธรนะคะ
ผู้อำนวยการกองบริหารกองคลังกรมธนารักษ์เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ
ผู้อำนวยการกองบริหารกองคลังกรมธนารักษ์เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ
เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะ
เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะ
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลขหนึ่งถึงหก
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลขหนึ่งถึงหก
ให้กรรมการออกรางวัลท่านละหนึ่งหมายเลข
ให้กรรมการออกรางวัลท่านละหนึ่งหมายเลข
เพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ
เพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ณสโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารี
ณสโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารี
กองทัพภาคที่สอง
กองทัพภาคที่สอง
ตำบลหนองไผ่ล้อม
ตำบลหนองไผ่ล้อม
อำเภอเมืองนครราชสีมา
อำเภอเมืองนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ประชาชนที่สนใจนะคะสามารถรับชมการถ่ายทอดสด
ประชาชนที่สนใจนะคะสามารถรับชมการถ่ายทอดสด
ได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี
ได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือแอปพลิเคชัน
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือแอปพลิเคชัน ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขณะนี้นะคะกรรมการทั้งหกท่านนะคะติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วค่ะและจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับ จากนั้นนะคะท่านประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกรมการเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลประกอบด้วย หนึ่ง ภาชนะพลาสติกทรงกลม สอง ตลับพลาสติกชุดแสงแบบเกลียวชุดละสิบตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลขค่ะและ สาม ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลขศูนย์ถึงเก้าลูกละหนึ่งหมายเลขชุดละสิบลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันค่ะโดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ขณะนี้นะคะได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกชุดแสงแบบเกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหกหลักครั้งละหนึ่งลูก โดยเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสลากจองงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบแรกตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดจำหน่ายรอบสองในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ
หมายเลขสอง
ประชาชนสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขในราคา แปดสิบ บาทหรือต่ำกว่า แปดสิบ บาทผ่านแอปเป๋าตังงวดละกว่า ยี่สิบ ล้านฉบับและจุดจำหน่ายสลาก แปดสิบ ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีกกว่า หนึ่งพัน จุดค่ะ
หมายเลขสาม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบดิจิทัลงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน ยี่สิบสอง ล้านฉบับมีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบดิจิทัลจำนวน สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบ รายค่ะ
หมายเลขสี่
ขอให้ประชาชนสังเกตสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบใบ หากมีการประทับตราโครงการจำหน่ายสลาก แปดสิบ บาท จะต้องจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยผู้ซื้อจะได้สลากใบจริงและสลากในรูปแบบดิจิทัลค่ะ
หมายเลขห้า เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน ต่อไป หมายเลขหก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าครับ
หมายเลขเจ็ด
ปัจจุบันมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมาย เช่น อ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวง หรือสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้ครับ
หมายเลขแปด
การจำหน่ายสลากเกินราคาถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และจะถูกตัดสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายสลากและยกเลิกการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้า เนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่ายครับ
หมายเลขเก้า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นณจุดขาย โดยสามารถดูวิธีการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานตรวจพิสูจน์สำนักจ่ายรางวัล โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า หก สี่ หนึ่ง ถึง สี่ สี่ ครับ
และหมายเลขศูนย์ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หกเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะ เพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่หนึ่งสอง ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สามสี่หก สามสี่หก ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามสี่หก รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งหกเก้าเด้อ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ด เจ็ด แปด
อืม
เจ็ด เจ็ด แปด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ด เจ็ด แปด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
หนึ่งหกเก้าเด้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
หนึ่งหกเก้า
เก้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก เก้า หก หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ
สี่หนึ่งเก้าหก
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ
หกเก้าหกหนึ่ง
สองพันบาทค่ะ
ยังจะไปออกตัวกลับ อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ขามันออกเก้าหนึ่ง
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
หนึ่งเก้าหกเด้อข้างบน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนายธนชนสุทธสุวรรณนะคะนิติกรชำนาญการฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะและหลักสิบคือพันเอกนายแพทย์ภาคโรหารจุนค่ะนายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เก้าหกเด้อจ้า
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไปไปต่อ
เลขที่ออก
เก้าหก
หนึ่ง สี่
โอ้
หนึ่ง สี่ ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หนึ่ง สี่
ไปออกหนึ่งสี่
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปค่ะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ตัวบ่ซื้อ อ้ามันออกหนึ่งห้าบัดมาออกหนึ่งสี่
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ว่างบ่ได้นะเข้าบนเด้อบาดนี้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เข้าล็อกหัว
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
ท้ายตัวบนให้ออกหนึ่งเก้าหกเด้อ โปรดช่วยเด้อสาธุสาธุ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัลได้ทูเซอร์วิสค่ะ
โมเมสัพพเทวานังสัมมา
เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีถึง สิบห้านาฬิกาโดยไม่พักเที่ยงค่ะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
สาธุขอให้ถูกบนเด้อ ให้เลขเข้าบนเด้ออ้ายสาม
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะ
เข้าเด้
ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีปรารถนาแผนผานะคะ
อสามตัวบน เลขพอจะเลขคิดที่
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เลขตำรวจ เพิ่นมา
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
ให้เลข มาเข้า อืม
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
อืมเพิ่นได้จักบาท ซื้อเลขลอตเตอรี่หนึ่งเก้าหกไว้ออกเก้าหกเนาะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขหกค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ พันตำรวจเอกธนาทิพย์วงศ์ไวยรักษ์ค่ะ รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจค่ะ เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ นายธนชนสุทธสุวรรณค่ะ นิติกรชำนาญการฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการนะคะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อืม
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสอง กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะ พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนค่ะ นายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ นายคณพจน์หงสาวรากูลค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ นายฤชาวราธรค่ะ ผู้อำนวยการกองบริหารการคลังกรมธนารักษ์นะคะ เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป และหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะ นางสาวช่อผกาวิริยานนท์ค่ะ พิธีกรโทรทัศน์และกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ ยู Communication จำกัด เป็นผู้แทนสื่อมวลชน จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงนะคะ ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก
ท้ายหนึ่งเก้าหกเด้อ
ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์
โอ้
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ไปออกอิหยังแนวนั้น
เลขที่ถูกรางวัลคือ ห้าห้าเจ็ด แปด ขอโทษขออภัยค่ะ เก้าแปดเก้า ห้าห้าเจ็ด เก้าแปดเก้า และ ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าหนึ่ง ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการออกรางวัลประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮะคุณผู้ชมที่ตรวจรางวัลไปพร้อมๆกับหน้าจอไทยรัฐทีวีถูกรางวัลก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ตรวจนะฮะก็สามารถที่จะตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ผ่านช่องทางต่างๆของสำนักงานด้วยนะครับเอาละครับขออนุญาตที่จะทบทวนบางรางวัลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันสักหน่อยนะครับสำหรับรางวัลที่สองนะฮะออกรางวัลด้วยกันห้าครั้งขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับรางวัลที่สองออกครั้งที่หนึ่งได้แก่สอง เก้า สี่ เจ็ด สาม สอง สอง เก้า สี่ เจ็ด สาม สอง รางวัลที่สองออกครั้งที่สองได้แก่
กินเลย
บ่ได้กินเลย
ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า